ข้อที่หนึ่งเลยก็คือของเราค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกค่ะ ยุคนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยสนใจเรื่องสุขภาพกันนะคะ แล้วก็มองหาผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่ปลอดภัยไร้สารเคมีเนี่ยก็สามารถใช้ได้อย่างแบบหายห่วงเลยค่ะ สบายใจสุดๆ ข้อที่สองเลยค่ะ ไม่มีไขสบู่ค่ะ สบู่ที่ราคาย่อมเยาหน่อยนะคะ อาจจะผสมไขสบู่ค่ะ ไขสบู่มันคือไขมันสัตว์นั่นเอง สุดท้ายแล้วพอเราใช้ไปเรื่อยๆอะค่ะ มันจะเกิดการอุดตันที่รูขุมขนของผิวเรานำมาซึ่งปัญหาโรคผิวหนังต่างๆ มากมายเนาะ เป็นสิวตามลำตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเกิดจากการที่มันมีไขสบู่ ของเราไม่มีไขสบู่เลยค่ะ ความพิเศษข้อที่สามเลยนะคะ นั่นก็คือไม่มีพาราเบนหรือไม่มีสารกันเสียค่ะ ข้อที่สี่เลยก็คืออ่อนโยนค่ะ ต่อทุกสภาพผิวเลยนะคะ คนท้องก็ใช้ได้นะคะ เด็กก็ใช้ได้ คนที่มีผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ และก็ข้อที่ห้าเลยนะคะ ความพิเศษก็คือของเราเนี่ยใส่สารสกัดระดับ counter brand นะคะ แต่เราเนี่ยส่งมอบให้กับผู้คนนะคะ ในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เหมาะกับผู้หญิงที่รักสุขภาพค่ะ ช่วงนี้เทรนด์สุขภาพมาแรงมากๆ หลายๆคนเนาะจะเลือกสรรผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเจลอาบน้ำ BLESS ของเรานะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับผู้หญิงที่รักสุขภาพ เพราะว่ามันคือผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนั่นเอง ข้อที่สองเลยค่ะ ก็คือผู้หญิงนะคะที่ชอบสินค้าแบบ counter brand ชอบสินค้าแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บอกเลยว่าสารสกัดของเรานำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด แล้วก็เป็นพรีเมียมคุณภาพมากๆนะคะ จากต่างประเทศหรือของพรีเมียมอันนี้คือหลงไหลทุกคนนะคะ ข้อที่สามเลยค่ะ ผู้หญิงที่ชอบกลิ่นที่หอมๆนะคะ BLESS Shower Gel ของเราเนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่แบบดูแพงมาก เป็นกลิ่นที่ละมุนแล้วก็ติดผิวมากๆเลย ข้อที่สี่เลยก็คือผู้หญิงเนี่ยที่ชอบผิวที่มีความกระจ่างใส สารสกัดเราอะโดดเด่นมากๆที่ช่วยผิวเนี่ยกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ถัดมาเลยค่ะก็คือผู้หญิงที่ชอบผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็สุขภาพดี ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าช่วยผิวเรานุ่มมากๆ อาบครั้งแรกจะรู้สึกทันทีเลยว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ถัดมาเลยนะคะคือผู้หญิงนะคะที่ชอบผิวที่สุขภาพดีนะคะ เรียบเนียนแล้วก็ปราศจากสิวปราศจากโรคผิวหนังอะไรต่างๆนะคะ ถัดมาเลยค่ะก็คือผู้หญิงเนี่ยที่ชอบไอเทมพลังงานดีๆ ที่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือผู้หญิงที่รักตัวเองค่ะ ก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ เหมาะกับผู้หญิงเหล่านี้ทั้งหมดเลยค่ะ ได้ฟังคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมของ BLESS Shower Gel ของเราไปแล้วนะคะ คุณภาพนะคะของขวดนี้เนี่ยบอกเลยว่าหลักพันนะคะ แต่เราเนี่ยนำมาส่งมอบให้กับผู้คนนะคะ ในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ BLESS Shower Gel แค่อาบก็รับพรค่ะ